สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆหมอลำครับช่องแจม OFFICIAL ครับ
คุณแม่ก็ได้
บรรยากาศก่อน วันลาออกจากวง มาเบิ่งมาไล่กันแล้วไป
มาแล้วมาแล้ว
แม่ เจนนท์เจนนท์
อะไรเนี่ยมาสอนมาไล่ ว่างไว้คือเรา
เจนนท์มาเบิ่งนี่เจนนท์
เขียนมาได้บอลอีกเนี่ยน่ะ ไม่อยากเดี๋ยวผมเขียนให้เขาเดี๋ยว
ใส่สายของซื่อๆจ้ะ
มีถุงเปล่าวะ ถุงเปล่าวะ
นี่ไงป้าวันนั่งเต็มไง
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เออถุง ในถุง
พี่น้องครับภูมิใจบ่พี่น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องโอนมานะครับ ป๊าด สุดยอดเลยอ่ะ
นี่ทางเดียว
เจนนท์มาเบิ่งพี่
เรียกตัวมา
ภูมิใจบ่จะว่า
มาอะไรยายไร
บอขอดสาย
ไลฟ์สด
ปิดเลย
พลังเงียบ
สุดยอดบ่
คือพี่หมอนอิงว่าล่ะคือไปโรงเรียน เฮ็ด เอา
เอากระเฮ็ดไม่ดาบออกมา
หนาวิธีให้ประยุทธ์ถือฟังหนึ่งเทน
ให้พ่อพยุทธ์ฟังหนึงพี่หมอนฟังหนึงอิงยืนตรงกลาง
หมอนอิงฟัง ถือว่าก็จะไปคนเดินมาเยอะไหม
ผู้ใดเฮ็ดเนี่ยคอยอยากให้รางวัลผู้เฮ็ดจังเลยนี่แม่นเบิดบ่นี่
แม่นเบิดเลยจ้ะ
แม่นเบิดแล้วเนี่ย กันนับที่แบบ
มันต้องเริ่ม
มึงอย่าโยกสูงหลายคดขี้แห่เต็มอยู่นั่น
กดแล้ว กดแล้วใส่น้ำหอมอย่างดี
กับผู้ละ 500ไหมใครเฮ็ดไหม
ฮะ
ผู้ละ500ไหม
ยืมกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้วสตาร์ช่องลำพล
ฮะ
OFFICIAL
เยอะแยะผมมันห้องกันกันรถในกระเป๋า ว่ากันใช้
นี่ยัง จะไปเบาตัวนี้ตัวไหน
นี่
จะอ่อนมาไล่หล่ะ
ยังกอดตัวผู้ใดตัวก่อนหันมาวิ่งออกมาแล้ว
รวมพลัง
ยังบอกว่าจะโดนแล้วเสร็จโอ้
รวมพลังกันทำนะคะพี่น้อง
ยเรียนออกมาแล้วบ่มีผู้ใดอยู่
ที่สมาชิก รวมพลังรวมใจ
พรุ่งนี้ก็สิจบแล้วก็เฮ็ดโพดเฮ็ดโพสิว่าแล้วเนาะ
มีหอดมาไล่ ดอลลาร์
กันว่าอุ้งอิงจะใส่ชุดอะไร แต่ว่าอันดับแรกฝากผลงานเพลงก่อน
ระหว่างนางห้าง
แม่น
วันที่ 21 นี้
จากหานหมอลำ 50 เมตร
ครับ
บ่สมเนี่ยก็
สร้างผสมไอฮะ
สองผสมน้องฮัก
สร้างผสมน้องฮัก
เออ
สร้างผสมน้องเพลงอุ้งอิงนี่แม่ใส่มือนี่แม่ ถ้ายังมีมือปล่อยวันที่ 21ครับ
มาเร็วเกมเร็ว
แต่ว่าก่อนที่
มาแล้วมาแล้ว
ปาด
มาแล้ว
ไปฟังเพลง ครับมาเบิ่งอุ้งอิงใส่ชุด
สีเหลืองครับวันนี้เอ้า
กินมาได้
<laughs> ที่กิน
จะมาเจอีหยังไห้กันเนาะ
เกือบโจกลงไปในถ้วย
ไม่หน่อยปล่อยพลังละ
ปล่อยพลัง
ปาด
เวทมนต์
พลังอุลตร้าแมน
ไม่ได้มาไล่อีกว่ะ
จ้า
กระเดเฮ็ดอยู่นี่
โน้เบื้องข้างหลังเหรอ เบื้องข้างหลังเลย
เฮ็ดได้ยืนหอยได้เนี่ย
มาลัย มาลัยไลฟ์สด พลังเงียบ
ของมาแรกนี่เราไปเอาคลิปมาได้เลยล่ะ
ของเพลงสุดท้ายพอแล้ว ออกก่อนหมู่เลยเนาะ
วันนี้เป็นน้องฮักแพงกำลังไปสัมผัสนะครับ
อ่า
นี่
ครับ
ยิงไหว้พระ
จะนนจะแบกมาไล่ซอยไฟได้จังหน่อย
แม่นได้อยู่ผมก็จะไปเอา
เดี๋ยว ว่ากันปรึกษากันแล้ว ขอบคุณยายไรด้วยนะคะ
อ่า
เอ้ยมื้อนี้น้องฮักแพงกับหมาน
มา
นั่นแหละใส่ส่วนสูงมาสุดดอก
หนูยังไห้
ไอ้กูเมื่อ
เก่งแล้วลองพิษก็ลองไปต่อลองเก่งแล้ว
อันนี้แฮกเติม มีเอื่อยละเป็นตัวอย่าง
แล้วหนูมาที่เรียนรู้ครับ
นะไก่เห็นเธอละเป็นตัวอย่าง เอื่อยอยากเอื่อยละโอเคป่ะ
ไปจวดจวด
ขอบคุณน้องหลายๆลูก
ไปวันนี้คิ้วของใหญ่เกินเรียนอีกแล้วลูกไป
เพชรบ้านแพง
อะไรนั่นแหละ
เออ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 
ถ่ายรูป แม่พันมาถ่ายรูปนะพ่อไม่รู้ อีซี่พอดีตามมาตลอด เดี๋ยวให้ลูกไปพระก่อนไปพ่อก่อน ปังไป
อ้าวไป
พ่อจะไปแล้ว
เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ว่าอะไร เอ้าโอ้เดี๋ยวมาท่านแต่งหน้าอยู่ มื้อนี้ชุดใหม่เด้อมื้อนี้ เอ้าชุดใหม่แล้วเลยเด้
นี่ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวแล้วแล้วพี่น้องตั้งท่าแล้ว พี่มอนก็เตรียมตัวแล้วแล้ว ตี้ มารีตี้ตี้
ไป อ้าว
อีกดอกนึง
ยามกินกึกกึกมา เอาพวกเขาไปดอก
ขอถ่ายรูปได้ไหมสวัสดีค่ะ หนูติดตามพ่อกับน้องเม
จ้าจ้า มา เอากล่องมาเอากล่องมา ได้นะ
เดี๋ยวป้าหนูก็ขี้ไล่แท้เอาทางนี้ หนูมาตั้งว่า20 โลเด้พ่อเอาทางนี้แม่ เจ้าจับแม่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปส่งมาไล่เหรอครับ
อะไรจะไม่เอามาไล่ตัว
ฮะแม่นมันมีประตูอยู่ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม